สวัสดีเช้านี้นะคะ วันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2566 นะคะ เช้านี้นะคะ หลังจากทำบุญตักบาตรกับครอบครัวแล้วนะคะ ก็ทำการไหว้แม่ย่านางรถค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาต่อที่หนองปลาเฒ่าค่ะ มื้อนี้พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่พุทธศักราชใหม่ค่ะพี่น้อง เสริมสิริมงคลให้ชีวิตนะคะ มื้อนี้นะคะ เฮาก็เลยได้มาทำการนะคะ ไหว้เจ้าพ่อพญาแลนะคะ มาเลี้ยงเจ้าพ่อพญาแลนะคะ พ่อเมืองคนแรกของจังหวัดชัยภูมินะคะ เท่าที่จำความได้ตั้งแต่น้อยจนใหญ่นะคะ ก็คุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างดีค่ะ อยู่หนองปลาเฒ่าเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นนะคะ ในระหว่างที่รอคิวนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงเทศกาลคนเยอะก็จะมีบัตรคิวนะคะ เพราะว่าประชาชนนะคะ ลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลก็หลั่งไหลกันมานะคะ ทำการถวายนะคะ มาไหว้เจ้าพ่อนะคะ ถวายหัวหมูนะคะ ผลหมากรากไม้นะคะ บวงสรวงนะคะ ก็เลยต้องมีบัตรคิวนะคะ ตอนนี้ฝนก็ได้พาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะพาเบิ่งเต่าค่ะ เต่าเจ้าพ่อนะคะ เป็นเต่าใหญ่ แต่ก่อนหม่องนี้เพิ่นจะเลี้ยงเต่าเด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าซุมื้อนี้ก็คือปล่อยตามธรรมชาติแล้วค่ะ ก็คือคงไว้ให้ลูกหลานเพิ่นได้เบิ่ง ก็จะมีรูปปั้นเต่าใหญ่ของเจ้าพ่อพญาแลค่ะ ส่วนลานฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่นะคะ สำหรับให้อาหารปลานะคะ หนองปลาเฒ่าค่ะ เป็นแหล่งนะคะ แหล่งน้ำนะคะ ใหญ่ ที่มีปลาหลากหลายชนิดค่ะ มีนก มีสัตว์หลายชนิดนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีๆ พี่น้อง ลมเย็นนะคะ ลมพัดเย็นสบายดีมากๆ ค่ะ บรรยากาศคือแบบเหมาะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ รอบๆ บึงนะคะ ก็จะมีสวนสาธารณะให้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใกล้ฮอดคิวแล้วค่ะ ก็เลยพากันขนของค่ะพี่น้อง ขนของจากรถนะคะ มา ลงมาเพื่อเตรียมนะคะ ก็จะมีหลายอันหลายอย่างค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ว่าจะเป็นหัวหมูนะคะ หมูโตนะคะ ผลหมากรากไม้ ของหวาน ผักหวานนะคะ ผ้าเสื้อผ้านะคะ นมขนมกาแฟ เครื่องดื่มทุกอย่างนะคะ เอามาทูลถวายเจ้าพ่อพญาแลค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ เป็นสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษค่ะ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่นะคะ คุ้นเคยกับที่นี่นะคะ เป็นศูนย์รวมใจของชาวชัยภูมิค่ะ ลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลนะคะ ไปไสมาไสก็เอิ้นใส่เพิ่นนะคะ นี่จ้า บริเวณภายในศาลเจ้าพ่อพญาแล อันนี้จะเป็นชั่วคราวนะคะ แต่ว่าเพิ่นกำลังสร้างใหม่อยู่นะคะ เป็นศาลเจ้าพ่อพญาแลนะคะ ด้านข้างอะค่ะ เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ชั่วคราวนะคะ